วันนี้เราสองคนพ่อลูกจะพากันไปหา UFO แล้วก็รับไข่จากเอเลี่ยน
ใช่แล้วครับ
ซึ่งลูกชายพี่บอกว่าเขารู้วิธีที่จะเสกเอเลี่ยนออกมานะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง และ UFO เนี่ยหน้าตาเป็นยังไง ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเราสองคนด้วยครับ
ไปกันเลยครับ
ไปไอ้ลูกชาย วันนี้มาเป็นโรนัลโดเลย มาครับคลิปที่แล้วทำประตูมิติ ส่วนคลิปนี้จะไปเจอเอเลี่ยน โอ้โห โอ้แล้วก็วันนี้พี่มากับอาชีพ Egg Slinger นะครับ นี่มีไข่มาให้ด้วย โอ้โหรีบอลขนอะไรมาเต็มเลยครับลูก
อ๋อขนพวกถ่านมาครับผม
โอ้โห พ่อไม่เคยเห็นรีบอลซื้อถ่านเยอะขนาดนี้มาก่อนนะครับ นี่แสดงว่าภารกิจตามหา UFO ของเราวันนี้คือมันต้องแบบเตรียมพร้อมเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ว้าวโรนัลโดขนถ่าน ไหนบอกท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยครับว่ามันต้องทำยังไงมาครับ UFO เนี่ยมันใช้ของอะไรบ้าง
อย่างแรกก็คือหัวเทสลาครับผม
อ๋อหัวเทสลา
แล้วก็อย่างที่สองวิลัมพายครับ
มีดแวมไพร์
และก็อืมประตูมิติแล้วก็สายล่อฟ้าครับผม
อ๋อใช้แค่สี่อย่างเองเหรอ
มีอีกครับ
อะไรครับ
ใช้ยูนิคอร์นด้วยครับ
เดี๋ยวนะตั้งแต่พ่อเล่นมาเนี่ยพ่อยังไม่เคยเจอม้ายูนิคอร์นเลยครับ <laughs> หวังว่าวันนี้เราน่าจะได้เห็นนะ UFO เนี่ย ไปครับวันนี้เราพร้อมสุดๆกับการตามล่า UFO คือรู้บอกว่ามันจะมีไข่มาจากมนุษย์ต่างดาวด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้สิ่งที่ยากที่สุดของคลิปนี้น่าจะเป็นการที่เราต้องหาเจ้ายูนิคอร์นน้อยให้เจอปกติมันอยู่ตรงไหนครับยูนิคอร์นน้อยเนี่ย
มัน spawn เกิดตาม map เลยครับ
อ๋อตามข้างทางเลยใช่ปะ
ใช่ครับ
เอ่อจำเป็นไหมครับที่จะต้องให้มันมีชีวิตอะครับ
ไม่ครับ
อ๋อคือเป็นศพมันก็ได้เหรอ
ใช่ครับ
อ้าวอย่างนี้ก็สวยดิยูนิคอร์นว่าแต่ทำไมวันนี้น้องรีบอลถึงมาในลุคของคริสเตียโนโรนัลโดใส่เสื้ออาร์เซนอลอีกแล้วเหรอครับ
อ๋อไม่รู้ครับ เพราะว่าผมเอ่อไม่รู้จะแต่งเป็นอะไรดีครับ
อ๋อเบื่อทุงทุงทุงแล้วเหรอโอ้โหจบเลยทุงทุงทุงซาหัวโหเห็นลูกใส่ชุดของอาร์เซนอลแล้วพ่อแบบรู้สึกอยากแก้มือกับลูกใน เอฟ ซี Mobile จังเลยครั้งที่แล้วแพ้รีบอลไปนะครับใครอยากให้พี่แก้แค้นลูกใน เอฟ ซี Mobile คอมเมนต์มาได้เลยเพราะว่ายูนิคอร์นมันอาจจะอยู่ในเวลากลางวันหรือเปล่ากลางคืนมีโอกาสเจอปะ
อ๋อเจอได้หมดเลยครับกลางวันกลางคืน
โอ้เจอได้หมดเลยงั้นลูกเจอกับพ่อปะล่ะเอาปะล่ะ
อ๋อใจเย็นครับใจเย็นฮะ
อ๋ออ๋อโทษทีนึกว่าท้าทาย
อ๋อพ่อครับผมลืมบอกครับเราต้องใช้หน้ากากเจดด้วยครับ
งั้นเราก็น่าจะต้องเข้าไปที่ถ้ำหมู่บ้านสเตอร์ลิงแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นโอเคสรุปคือใช้หกอย่างนะครับ
ตรงนู้นใช่ยูนิคอร์นไหมครับ
ไหนครับ
นู่นนะครับพ่อคาวบอยตรงนู้นนะครับ
โอ้ยรีบอลอันนั้นเหมือนจะเป็นคาวบอยขี่ยูนิคอร์นหรือเปล่าน่ะใช่ไหม
ลองไปดูหน่อยครับ
ได้เลยครับลูกพี่โอเคเราจัดการคาวบอยก่อนนะครับม้าตัวสีขาวให้เดาว่าเป็นยูนิคอร์นไว้ก่อนเลยลองเข้าไปใกล้นะครับ
โอ้
โอ้น่าจะไม่ใช่ครับลูกเข้ามาใกล้แล้วมันไม่มีเขาครับ
โห งั้นเราก็ไปต่อเลยครับ
โหแล้วพ่อดันยิงมันตายไปแล้วด้วยวิ่งเหนื่อยเลยเอ้ารีบอลรอพ่อด้วย
โอ้ขยับรถไฟให้มันใกล้กว่านี้ครับ
อ๋อนึกว่าจะทิ้งพ่อ
อู้ ว้าวว้าวว้าวอู้ว้าวว้าวว้าว
และตอนนี้การผจญภัยของเราในทะเลทรายเพื่อตามหาม้ายูนิคอร์นดูเหมือนว่ายังไม่มีวี่แววนะครับ
พ่อครับเราไปดูในฟาร์มไหมครับ
ฟาร์มนั่นเหรอครับ
ครับผม
ลูกว่าไงพ่อก็ว่างั้นแหละคือในฟาร์มมีโอกาสเจอยูนิคอร์นสูงใช่ไหม
ไม่ครับ
อ้าวไปทำไมครับเนี่ย
เผื่อเจอไงครับ
อ๋อครับ โอ้แล้วก็ในนี้ไม่มียูนิคอร์นนะครับมีแต่ไข่พ่อเก็บเลยแล้วกันแล้วก็มีเกวียนด้วยนะเกวียนแล้วก็ขากลับนะครับเราจะขี่ม้าตัวนี้กลับอ้าวโอ้โหโรนัลโดแย่งม้าโอ้
ฮี
เฮ้ยโอ้โหรีบอนโดม้าไปแล้วแล้วมันมืดแล้วด้วยลูกโอ้ no
พ่อครับโรงไฟฟ้าเทสลาครับ
อ้าวเรามาถึงแล้วเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหดีเลยครับเพราะว่าที่นี่เรายังต้องการของสำคัญถึงสองชิ้นด้วยกันไม่ว่าจะเป็นมันสมองของเทสลาและประตูมิติคือเราไม่ต้องเคลียร์โรงไฟฟ้าก็ได้ใช่ปะเราเก็บแค่สมองไปใช่ไหมครับลูก
ใช่ครับ
โอเคแจ๋วเลย อุ้ยนี่ไงสายล่อฟ้าโอ้โหสามชิ้นสามชิ้นที่นี่มีของให้เราสามชิ้นเลยว่ะมีทั้งสมองนะครับมีทั้งสายล่อฟ้ารวมถึงประตูมิติแวะที่เดียวได้ถึงสามอ่าตอนนี้ลูกพี่รีบอร์นกำลังเรียงของนะครับได้มาแล้วสามอย่างส่วนประกอบในการอัญเชิญ UFO ทีนี้ก็เหลือแค่มีดแวมไพร์หน้ากากหยกแล้วก็ม้ายูนิคอร์นเจ้าม้าตัวน้อยเจ้าม้าตัวจ้อยหายากแน่เลยอะลูกเคยเจอยูนิคอร์นปะ
เคยครับผมแต่ว่าผมไม่รู้ว่าตานี้เราจะเจอหรือเปล่า
โอ้ถ้าเกิดเราไม่เจอยูนิคอร์นภารกิจล้มเหลวนะครับ
พ่อครับนี่มันปราสาทแวมไพร์นี่ครับ
เฮ้ยเอาว่าในที่สุดเราก็เจอนะครับน้องรีบอร์นขี่ม้าไปแล้วคือเราจะต้องสู้กับหมาป่าจำนวนมากอีกแล้วเหรอไหวไหมเนี่ยลูก
ผมมีสูตรครับ
สู้อะไรอ่ะ
เอาม้ามาวางกั้นไว้ครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย
กั้นแล้วมันจะเป็นยังไงครับ
หมาป่ามันจะเดินมาติดครับ
เอาเหรอ
ครับผมแต่ว่าห้ามยิงม้านะครับ
งั้นเดี๋ยวพ่อจะช่วยลูกระวังหลังแวมไพร์ให้เองครับมันชอบมาตุ๋ยหลังนี่นี่นี่มาอีกแล้วเพราะว่าเราน่าจะเข้าได้แล้วนะถ้าลูกกลัวว่าจะไม่ปลอดภัยแล้วก็จงออกมาไอหมาโบ เอาล่ะพ่อจะขึ้นไปเก็บมีดให้กับลูกเองนี่มีดอยู่นี่แล้วก็เงินบอลจะเป็นของพ่อโอเคครับลูกตอนนี้เราได้มีดแวมไพร์มาแล้วครับ
เยี่ยมเลยครับ
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแค่เอาม้าขวางทางไว้เราก็สามารถจัดการไอ้พวกนั้นได้อย่างง่ายดายทีนี้เราก็มีของสี่ชิ้นแล้วสินะ
ใช่แล้วครับ
เหลืออะไรครับลูก
เหลือหน้ากากเจดแล้วก็ม้ายูนิคอร์นครับ
อ่ะเดี๋ยวพ่อวางมีดไว้ตรงนี้ไปออกตามหายูนิคอร์นกันต่อโอ้ยรีบอนยุ้งฉางคอกม้าไปดูหน่อยไหมล่ะ
โอ้ดีเลยครับพ่อไปดูให้หน่อยครับ
อ้าวให้พ่อไปคนเดียวเหรอโอ้มันมืดแล้วดิโอ้โหคือแวมไพร์ด้วย
ผมเชื่อว่าพ่อทำได้
โอ้ได้เลยลูกถ้าเกิดว่าที่นี่มียูนิคอร์นภารกิจของเราแทบจะสำเร็จทันทีหวังว่าจะมีนะ อันนี้ใช่ยูนิคอร์นหรือเปล่าครับเนี่ยลูก
ไหนอะครับ
ดูเหมือนมันจะไม่มีเขานะไม่ใช่หรอกสรุปก็คือไอ้ม้าตัวนี้มันไม่ใช่ยูนิคอร์นเพราะมันไม่มีเขามันมีแต่เราแฮ่นี่รีบอลดูพ่อจะขี่ไอ้ม้าตัวนี้ถล่มหมู่บ้านเตรียมรับชมให้ดีนี่ครับมาเลยมาเลยซอมบอยเข้ามาเลยโอ้โหอย่างเยอะซอมบอยอย่างเยอะ และ เอานี่ไป เอ้าโอ้โห
เอาเอานี่ไป
รีบอนช่วยด้วย โอ้และนี่คือไข่ใบเอกเก็บไปครับกำลังรบสำคัญน้องรีบอนเหมือนจะต้องการอะไรบางอย่างนะครับในหมู่บ้านนี้นี่ลูกกำลังหาอะไรครับเนี่ย
หาเงินครับ
อ๋อต้องการเงินเหรอเนี่ยดูท่าทางแล้วยูนิคอร์นจะไม่มีนะหายากจริงๆเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะโอ้โห ลูกทำอะไรเนี่ย
อ๋อผมเอ่อไปแล้วครับ
โอ้โหรีบอนพ่อฟ้อง จี เอ็ม แน่พ่อฟ้อง จี เอ็ม อาโตะแน่ลูกใช้ bug ใช่ไหมเฮ้ยรีบอนเล่น bug รีบอนเล่น bug รีบอนทำรถบินเกวียนบินโอ้ ลงมาคุยกับพ่อสิทำไมถึงทำแบบนี้มันมืดแล้วด้วยเนี่ยเร็วมานี่เลยมานี่เลยลงลงลงไม่ได้เลยทำไมถึงทำแบบนี้เนี่ยฮะให้พ่อเล่นมั่ง มันเล่นยังไงครับเนี่ย
ทำไม่เป็นเหรอครับ
ครับ โอเคเก็บไว้ก่อนแล้วกันเอาละครับลูกพ่อตัดสินใจแล้วเดี๋ยวพ่อจะใช้สิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้ตามหายูนิคอร์นให้ลูกเองเดี๋ยวลูกไปรอพ่อที่หมู่บ้านสเตอร์ลิงเลยครับ
โอเคครับ
อุ้ยได้แล้วโอ้โหเอาว่าตึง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 แฮร์รี่พอตเตอร์กับเกวียนบินมหาปลัยนั่นใช่ยูนิคอร์นป่ะน่ะไม่ใช่เราสามารถบินได้ราวกับเวทมนต์เพียงแค่จับเกวียนเท่านั้นตรงนี้มียูนิคอร์นหรือไม่ลงจอดครับสวัสดีครับมียูนิคอร์นหรือเปล่าโอ้ไม่มีว่ะมีแต่ม้าขาวธรรมดาครับผม
พ่อครับผมเจอแล้วครับ
เจออะไรครับ
หมู่บ้านสเตอร์ลิงครับ
หมู่บ้านสเตอร์ลิงเหรอโอเคเดี๋ยวพ่อตามไปนะแป๊บนึงนะเออสตาร์ทเครื่องก่อน โอเคตอนนี้พ่อเห็นรถไฟแล้วครับรถไฟของเราลูกอยู่ในถ้ำสเตอร์ลิงเหรอ
ใช่ครับ
พ่อมาแล้วลูกนี่มาแล้วเป็นไงเท่ป่ะเท่ป่ะ
อุ้ย เทพจัด
แน่นอนอ่าและตอนนี้เราก็เข้ามาถึงห้องเก็บหน้ากากหยิบไปเลยครับลูกเหมือนเดิมครับ step การขโมยของก็คือเอาของหนักๆมาวางทับไว้ไปเอาหน้ากากออกไปจากที่นี่
ไปกันเลยครับ
เอาละครับในเมื่อลูกชายพี่ได้หน้ากากมาแล้วต่อไปพ่อจะออกล่วงหน้าตามหายูนิคอร์นต่อเลยหายากจริงๆตอนนี้พ่อมาถึงหมู่บ้านที่เท่าไหร่ไม่รู้นะอีกยี่สิบกิโลเมตรถึงเม็กซิโกโอ้เราจะเจอยูนิคอร์นไหมเนี่ย
ลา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 ลีลา ลีลีลีลาลีลา
โอ้แล้วน้องรีบอร์นตอนนี้หนักเลยครับเบียวมีไม่หยุดสงสัยจะง่วง โอเคครับตอนนี้พี่ก็ใช้เกวียนบินทะลุมิติมาที่ แปดหมื่น เมตรแล้วนะครับแล้วก็เคลียร์หมู่บ้านข้างหน้าไปแล้วด้วยครับลูกคือมันไม่มียูนิคอร์นสักตัวเลยครับ
ไม่มีเลยเหรอครับ
ใช่ครับลูกพ่อคิดว่ารอบนี้เราอาจจะไม่ได้เจอ UFO แล้วล่ะครับ
โธ่
เอาเป็นว่ากดตาใหม่เลยโอ้โหเหนื่อยเลยว่ะหาตั้งนานไม่เจอ เอาละครับตัดภาพมาที่ห้าชั่วโมงต่อมาตอนนี้ลูกชายพี่หลับไปแล้วครับคือไม่ได้หลับแค่ในเกมด้วยนะนี่ครับผมหลับในชีวิตจริงด้วยสลบไปแล้ว แต่ก่อนที่น้องรีบอลจะหลับนะครับเขาบอกว่าวิธีเสก UFO เนี่ยเราต้องมาที่ เจ็ดหมื่น เมตรนะครับนี่ตอนนี้พี่อยู่หน้า safe zone เจ็ดหมื่น เมตรแล้วพอมาถึงหน้าตรงนี้ปุ๊บให้เราหันไปทางขวานะครับและให้เรามุ่งหน้าตรงไปทางนู้นมันจะมีแท่นบูชาอะไรบางอย่างและแน่นอนครับพี่เอ่อได้ยูนิคอร์นมาแล้วคือใช้เวลาหานานมากเลยนะประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับเล่นหลายตาเหลือเกินเล่นจนลูกหลับอ่ะแล้วก็ของอย่างอื่นนะสายล่อฟ้านี่ครับประตูมิติอ่าสมองเทสลานะครับมีดแวมไพร์รวมถึงหน้ากากอันนี้นะหน้ากากเขียวไปได้เวลาออกเดินทางเดี๋ยวเราจะออกเดินทางด้วยเกวียนบินมหัศจรรย์เหมือนเดิมเลยเพื่อประหยัดเวลานะแล้วก็ต้องไม่ลืมนะครับเอาลูกรักติดไปด้วยนี่เรียบร้อยครับพ่อจะไม่ทิ้งลูก <laughs> อ่ะโอเคทุกอย่างอยู่ในกระเป๋านะครับ let's go เฮ้ยอันนั้นหรือเปล่าใช่หรือไม่ โอ้มาถึงแล้วนะครับอันนี้น่าจะเป็นแท่นบูชาที่น้องรีบอลบอกพ่อก่อนที่จะเอ่อสลบไป <laughs> นี่นี่เดี๋ยวให้ลูกได้มองเห็นความสำเร็จของพ่อด้วยนะครับเอ่อนั่งตรงนี้แล้วกันลูกโอเคท่าเท่มาก แล้วเขาก็บอกว่าให้เราวางของทุกอย่างนะครับลงไปที่แท่นบูชาอันนี้นี่สมองเทสลาครับวางลงไปอุ้ยเดี๋ยวนะนี่มันสัญลักษณ์ที่เราเห็นอยู่ที่หมู่บ้านสเตลล่านี่หว่าเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่ารีบอร์เป็นเกย์เอ้ยไม่ใช่แล้วเราก็วางประตูมิติลงไปนะครับสายล่อฟ้าก็อุ้ยเอาเดี๋ยวนะคาวบอยคาวบอยมาใส่หน้ากากว่ะเอาคืนมาเราต้องรีบหน่อยเดี๋ยวมืดแล้วก็สุดท้ายเป็นยูนิคอร์นนะครับใส่เข้าไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเอาไปไหนอะโอ้โห โอเคเรียบร้อยน่าจะครบแล้วนะเนี่ย ไหนอะ UFO อยู่ไหนเฮ้ยทำไมไม่มี UFO อ่ะ เอเราทำอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย เหมือนเราจะลืมเอ่อมีดแวมไพร์นะครับเนี่ยใช่ไหมมีดแวมไพร์อยู่ไหนอะอ้าวลืมหยิบมาปะวะกลับไปดูที่รถไฟก่อนนะครับน่าจะลืมหยิบมาเนี่ยแหละมีดอยู่ตรงนี้ไหมเอ่อมีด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 หายไปไหนอะ โอ้สวยแล้วครับมีดหายมีอันเดียวซะด้วยอยู่ในตัวเราไหมก็ไม่นะไม่ได้อยู่นะเฮ้ยมีดไปไหนเนี่ย หรือว่าอ๋ออยู่นี่ โอ้ my god โอ้ my god ห้าชั่วโมงห้าชั่วโมงแห่งการทุ่มเทมีดไปอยู่หน้าเตาเผานะครับเกือบแล้วโอเคเอามีดกลับไปใส่ที่แท่นบูชาครับโอ้ไปหล่นอยู่ตรงนั้นได้ไงวะมารอบนี้ไอ้ลูกชายเรามาดูความสำเร็จของเรากันนะครับเดี๋ยวลูกพี่น่าจะตื่นมาดูในคลิปนะตอนนี้ให้ตัวละครของเขาได้สัมผัสก่อนว่า UFO มันเป็นอย่างไรแต่รีบอมบอกเคยเห็นแล้วนะครับมีแต่พ่อเนี่ยไม่เคยเห็นเอาล่ะ จงออกมาภารกิจขึ้นแล้วนะครับ UFO อะไรอ่ะอุ้ยมาแล้วโอ้ UFO ลงมาแล้ว มีมนุษย์ต่างดาวไหม อ๋อนี่ไงรีบอร์นบอกว่าเขาจะปล่อยไข่ลงมานะครับ แล้วยังไงต่ออ้าว ไปแล้วเหรอแค่นี้เหรอมาแจกไข่แค่นี้เหรอโอเคเก็บไข่ก่อนนะครับคือน้องๆอาจจะเห็นว่าคลิปนี้มันสั้นๆนะครับแต่จริงๆแล้วนี่ <laughs> พี่ยังไม่ได้นอนเลยลูกพี่ก็โอ้โหง่วงเลยครับไปนอนละสุดท้ายเราก็ได้เจอกับ UFO จนได้นะเดินเก็บไข่เดินเก็บไข่แล้วไข่ที่ UFO ให้นี่มีแต่แบบใบใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ยดูดิลาดเอกทั้งนั้นเลยอ่ะของดีโอ้และนี่คือไข่ทั้งหมดที่เราได้มาจาก UFO นะครับใบใหญ่ๆทั้งนั้นนะเป็นไข่เบอร์ L นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเอาไข่เหล่านี้ไปถล่มป้อมเม็กซิโกกันแน่นอนว่าพี่จะเอาลูกชายพี่ไปด้วยถึงแม้ว่าเขาจะหลับไปแล้วก็ตามไปครับจังหวะนี้คือทิ้งรถไฟเลยนะเราจะใช้รถเกวียนบินได้สุดมหัศจรรย์ลำนี้แหละเดินทางไปกันต่อ ไปไปไปบุกเม็กซิโกเราปล่อยทหารเราเลยครับไปครับไปครับเด็กๆโอ้ดูดิมีแต่ตัวทีเด็ดทั้งนั้นเสียดายครับรีบอร์นอดเห็นความมันตรงนี้ไปลูกเราจะผ่านเกมนี้ไปด้วยกัน <laughs> จากนั้นก็หมุนคันโยกครับห้าชั่วโมงที่แสนยาวนานเสร็จแล้วก็เอาน้องรีบอร์นขึ้นไปแอบไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ชุบน้องรีบอร์นขึ้นมาอ่า ข้างนอกนั่นก็จะมีเจ้ากระต่ายอีสเตอร์บ้าคลั่ง ไปเด็กๆลุยลงไปสู้ลงไปสู้เออโอ้โหดูภาพที่น่าประทับใจนั่นสิ โอ้ยโอ้ยโอ้โห มันเตะน้องๆเรากระเด็นเลยเหรอเนี่ย และอีกสิบวินาทีเท่านั้นครับโอ้โหดูความโหดร้ายข้างล่างนั่นสิที่สามารถผ่านมาได้ด้วยตัวคนเดียว และก็เรียบร้อยครับโอ้โหจบสักที UFO กว่าจะได้เห็น เหนื่อยวะ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยเหนื่อยมากแต่ก็สนุกดีเหมือนกันนะได้เห็นจนได้ UFO ตอนนี้ลูกชายพี่ก็เอ่อหลับไปแล้วครับเหลือแต่ตัวละครใน Roblox ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยจุ๊บๆ